สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณท่าเรือสาทรนะครับ
เดี๋ยวให้พนักงานคล้องเชือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่อยก้าวลงเรือ มาค่ะด้านหน้ายังมีเวลามาแล้ว
ก็อยากชวนเพื่อนๆนะครับมานั่งเรือกันนะ มานั่งเรือด่วนเจ้าพระยานะครับธงเหลือง หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆนะครับ มานั่งเรือเมื่อไม่นานมานี้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิป เรือด่วนเจ้าพระยานะครับธงเขียว ก็เดินทางจากสาทรไปปากเกร็ดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเดินทางกับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับมีธงอยู่ด้านบน ก็คือธงสีเหลืองนะครับ จากท่าเรือสาทรไปท่าเรือนนทบุรีนะครับ ค่าโดยสาร20 บาทนะครับ20 บาทลำนี้ก็เหมาเลยนะครับคือ ราคาเดียวนะครับ20 บาทนะครับไปลงตรงไหนก็ได้คิดราคาที่20 บาท ตอนนี้ผู้โดยสารก็ลงเรือมาหมดแล้ว จากท่าเรือสาทรมุ่งหน้าไป ท่าเรือนนทบุรี นี่ผมก็หยิบดูนะครับว่ามี เบาะชูชีพหรือเปล่านะครับเราสามารถตรวจสอบได้โดยการก้มลงแล้วก็ลอง เอามือกวานล้วงๆดูนะครับใต้ที่นั่งของเรานะครับ ก็ล้วงดีๆนะครับล้วงเข้าไป ด้านใต้นะครับอย่าล้วงผิดพลาดนะครับคือด้านใต้เนี่ยก็ล้วงไปดูว่ามีเบาะหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เผื่อไว้เวลามีฉุกเฉินนะครับ เราต้องเผื่อเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ คาดฝัน แล้วไม่คาดคิดนะครับ ก็เมื่อล้วงดูแล้วก็เห็นมีเบาะก็ ไว้ที่เดิมครับไว้ที่เดิม ผมเดินทางเป็นเที่ยวแรกนะครับของช่วงเย็นนะเขาจะแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าก็ 6 โมงเช้าก็จะมีเรือจาก ท่าเรือนนทบุรีนะครับมาสาทรช่วงเย็นนะครับ 16:40 น.ก็จะมีเรือจาก ท่าสาทรนะครับเป็นเที่ยวแรกนะครับไปที่นนทบุรีตอนนี้ผู้โดยสารก็ นั่งมากับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลืองนะครับดูแล้วไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรับผู้โดยสารไปตามทางเรื่อยๆนะ ก็แบ่งที่นั่งนะครับด้านซ้ายนะครับมีอยู่2แถว ด้านขวาก็มี2แถวนะครับมาจอดที่ ท่าเรือสี่พระยานะครับ ออกจากศรีพระยานะครับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลืองก็แหวกก็เรียกว่าแหวกกระแสน้ำนะแหวกไปครับ แหวกกระแสน้ำด้วยความรวดเร็ว ประมาณสัก ไม่รู้นะกี่น็อตนะครับ ไม่รู้ว่ากี่น็อตหรือว่ากี่หุนนะตอนนี้ แต่ว่าพอประมาณ แล้วผมก็จะดูไปด้วยนะครับว่าจากสาทรเนี่ยไปถึง ท่าเรือนนทบุรีเนี่ยจะใช้เวลา เท่าไหร่นะครับกับการเดินทางด้วยเรือลำนี้ ท่าเรือกรมเจ้าท่า ช่วงนี้นะครับกรมเจ้าท่าก็มีเพลงนะเพลง ท่านใดที่นั่งเรือด่วนเนี่ยนะก็จะได้ยินเสียงเพลงเป็นเพลงของกรมเจ้าท่านะครับให้ น้าแอดนะครับ ยืนยงโอภากุลนะครับวงคาราบาวมาร้องนะเพลงกรมเจ้าท่า ถ้าเรานั่งเรือนะครับด่วนเจ้าพระยาก็จะได้ยินนะครับเขาเปิดให้ฟังนะ
ผ่านมารัตนโกสินทร์ ฝากกระแสน้ำแรงพัดพา ท่องนาวาเย้ยฟ้าทาดิน ดูแลเก็บเกี่ยวทรัพย์สินทั่วแคว้นแดนดินช่วยชาติวัฒนาคือเกียรติภูมิของกรมเจ้าท่า
มาถึงนะครับอันนี้ก็เป็นท่าเรือ ราชวงศ์ เดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้สะพานนะครับอันนี้เป็นสะพานพระปกเกล้านะ แล้วก็เลยไปหน่อยก็จะมีด้านขวานะครับก็เป็นท่าเรือสะพานพุทธ จุดนี้ก็มีท่าเรืออยู่หลายท่านะครับมีท่าสะพานพุทธนะแล้วก็ท่าเรือ ยอดพิมาน เลยไปก็มีท่าเรืออัสดางนะครับแล้วก็กำลัง เรียกว่าปรับปรุงอยู่จริงๆแล้วเรียกว่าทำใหม่ดีกว่านะครับทำใหม่เลยก็เป็นท่าเรือราชินีนะ ท่าเรือราชินีนะครับตอนนี้ก็ รื้อนะครับแล้วก็มี การก่อสร้างมีบ้านจันทร์มาทุบๆๆนะครับ ตอนนี้ก็ คืบหน้าไปได้เรื่อยๆนะ ก็ จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับน่าจะเป็นท่าเรือที่สวยงามอลาลามไฉไลนะครับ ถ้าเกิดทำเสร็จนะแต่ตอนนี้นะครับก็มีการก่อสร้าง ไปเรื่อยๆนะเรียกว่าก่อสร้างไปช้าๆช้าๆช้าๆนะครับแต่ว่า ชัวร์นะครับชัวร์ คือว่าเสร็จแน่นอนนะแต่อาจจะช้ามีการยืดเวลากันออกไปนะ ยังไม่เสร็จนะไม่เสร็จยืดเวลาออกไปถ้ายังไม่เสร็จอีกก็ยืดไปอีก นะครับนี่นะครับท่าเรืออัสดางนะครับ มีช่องหน่อยนึงนะเป็นคลองนะครับตรงนี้คลองนะคลองคูเมือง นะครับตรงนี้แหละนะที่เห็นนี่แหละครับเป็นท่าเรือราชินีนะครับดูแบบแล้วโอ้สวยน่าดูนะครับมีด้านบนน่าจะมีจุดชมวิวนะดูนกดูน้ำ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะได้ขึ้นไปหรือเปล่านะทุกขั้นด้านบนนะ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ลงมาเรื่อยๆนะครับจนเริ่มจะเต็ม ลำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือพลานก โอ้โหผมมองมีอะไรที่สวยๆงามๆอยู่บนหัวเรือก็ไม่รู้นะ ชะโงกไปมองดูนะครับ มีท่านใดเห็นไหม โอ้โหมันไกลเหลือเกินนะกล้องผมก็ไม่พัฒนาเลย นะครับไม่งั้นก็คงจะมีการยืดหดนะครับผมยืดหดของผมนี่ก็คือเลนส์นะฮะเลนส์ที่มันสามารถจะดึงภาพเข้ามาได้ ก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับตอนนี้เยอะขึ้นนะครับมาถึงท่าเรือรถไฟนะครับ ออกมาจากท่าเรือพันนกก็เป็นท่าเรือรถไฟครับอยู่ใกล้ๆกันนะ ท่าเรือพลันนกเนี่ยเราก็ไป โรงพยาบาลศิริราชได้นะครับ ก็ออกมาจากท่าเรือรถไฟนะครับ เรือด่วนธงเหลืองก็วิ่งไปเรื่อยๆนะด้านหน้า นะครับก็มีสะพานอีกหนึ่งสะพานนะออกเป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ อันนี้ก็เชื่อมนะระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็มีท่าเรืออยู่นะครับก็ชื่อเดียวกับสะพานก็คือท่าเรือพระปิ่นเกล้า ก็พามาชมนะครับบรรยากาศสวยๆนะ ยามเย็นนะครับยามเย็น 4-5 โมงเนี่ยนะนั่งเรือนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้ทำงานนะมานั่งเรือเที่ยวเนี่ยผมว่าก็มีความสุขนะครับมาดูเรือที่เขาอยู่ตามลำแม่น้ำเจ้าพระยานะมาดูสะพานสวยๆนะครับ ก็มี เพื่อนๆนะครับ FC นะ มาทักว่าผมไม่สบายหรือเปล่าแอดนะครับเนื่องจากว่าแอดจริงๆไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ เพราะว่าช่วงนี้เมื่อคืนก่อนก็ดื่มหนักไปหน่อยนะครับ เพื่อน นักดนตรีนะครับมาขยันขยอนะเราก็ ต้องสู้เหมือนกันนะครับมันต้องสู้นะไม่งั้นจะหาว่าเราเนี่ยไม่กล้านะครับผมก็เล่นไปหนักนะ กลับมาผบ.ก็บ่นๆนะครับว่า ห่วงแต่สังคมไม่ห่วงสังขารนะครับว่าไปนั่น ตอนนี้ก็มาถึงนะครับท่าเรือเทเวศ ประชาชนทั่วไปนะครับที่มาโดยสาร เรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลืองนะ ด้วย ท่าเรือเทเวศนี่ก็เยอะนะครับ เยอะพอสมควรเลย มาถึงด้านหน้านะครับมีเห็นสะพานเป็นเหล็กเลยนะในคุณตานะครับ ก็มีไม่กี่สะพานแล้วครับรูปร่างแบบนี้นะที่โดดเด่นก็เห็นมีสะพานพุทธนะครับ แล้วก็มีสะพานกรุงเทพนะ แล้วก็อีกสะพานหนึ่งก็น่าจะเป็นสะพานกรุงธนนะครับสะพานสังฮีเนี่ยอยู่ด้านหน้าของ เพื่อนๆที่เห็นมานะครับมีท่านใดนั่งมากับผมบ้างเนี่ยในเรือลำนี้นะครับ น่าจะมีนั่งมาบ้างนะก็นะครับเนี่ยแหละคือสะพานสังฮีนะครับ หรือ สะพานกรุงธนนะครับแล้วแต่จะเรียกนะ ถูกทั้งหมดนะครับ ผู้โดยสารก็ตอนนี้ก็เต็มเลยนะครับเต็มลำเลยครับแล้วก็มีเรียกว่าที่นั่งในเต็มหมดแล้วนะตอนนี้ก็เป็นตั๋วยืนนะครับ เรือด่วนธงเหลืองนะครับลำนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับจุดมุ่งหมายคือท่าเรือนนทบุรี ผมมองเห็นนะครับมีคล้ายๆเจดีย์ด้านหน้าก็คือรัฐสภาแห่งใหม่ ที่มีการก่อสร้างกันอยู่นะครับก็มีการเปิดใช้เป็นบางส่วนนะ บางส่วนก็มีการเปิดใช้นะครับตอนนี้ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ ก็เป็นจุดที่มองโดดเด่นนะครับโดดเด่นเลยนะ ถ้าเรานั่งเรือนะครับผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะครับการก่อสร้างเป็นอาคาร ใหญ่โตมโหฬารนะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับเป็นคล้ายเจดีย์เป็นสีทอง ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่มองยังไม่เสร็จนะเนี่ยถ้าเสร็จก็คงจะ งามกว่านี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับของรัฐสภาแห่งใหม่ ก็มีเครนนะครับ กำลังทำการ ก่อสร้างอยู่ ด้านบนนะครับมองไกลๆก็เห็นมีบันไดขึ้นไป ใกล้กันนะครับเลยมานิดนึงนะก็จะมีท่าเรือนะครับ อยู่ใกล้ๆก็คือท่าเรือเกียรติกาย นะครับเดี๋ยวเรือด่วนธงเหลืองลำนี้ก็จะไปจอดนะครับเนี่ยมาถึงแล้ว จอดรับผู้โดยสาร ก็มุ่งหน้ากันต่อเลยนะครับ มาเรื่อยๆก็เจอผักตบชวานี่เยอะมากๆเลยตรงนี้ มาถึงท่าเรือบางโพนะครับ ด้านบนก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ เขาก็จะผ่านสถานีบางโพนะครับไปสถานีบางอ้อนะก็วิ่งอยู่นะครับ มาถึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานพระราม7ก็มีสะพานพระราม7นะครับ มีทางรถไฟนะรถไฟทางไกลนะครับ ก็เห็นซ่อมแซมอยู่นะทาสีแดง แล้วก็เลยมาอีกนะครับ ก็เป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ก็เตรียมจะ เปิดให้บริการในปีนี้แหละ ก็เลื่อนไปเรื่อยนะครับ ปีนี้น่าจะเปิดได้แล้วนะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นสะพานพระราม7ก็มาถึงท่าเรือพระราม7นะครับ เป็นชุมชนที่สวยงามนะครับตรงนี้ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้าที่เห็นก็คือสะพานพระราม5 ก็มาถึงนะครับ ตรงนี้ก็คือท่าเรือนนทบุรีนะครับ ก็เป็นสุดสายปลายทางของเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลือง ก็นำนะครับการเดินทางนะของผมจากท่าเรือสาทรมาที่ท่าเรือนนทบุรีนะครับ เวลาที่ผมเดินทางนะครับสำหรับลำนี้นะ50 นาทีนะครับ ผมเดินทางมาใช้เวลา50 นาที จากสาทรมาถึงท่าเรือนนทบุรี เป็นราคาเดียวนะ20 บาทนะครับ จากสาทรนนทบุรี หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จะดูด้วยความเพลินๆนะครับ ดูชมบรรยากาศริมแม่น้ำไปด้วยกัน หรือว่าเผื่อไว้สำหรับการเดินทางที่จะ มีโอกาสได้เดินทางสักครั้งนะครับ หรือ จะเปลี่ยนเส้นทางมาใช้เรือโดยสารนะครับ ก็ลองมาดูนะครับกับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลือง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ